สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม ฟื้นแล้วพี่น้อง ฟื้นแล้ว หลังจากที่เมื่อคืนนี้ไลฟ์สดม่วนกุ๊บตีบนะครับ กะขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องแฟนคลับ FC นะครับ ที่ยังฮักยังแพงกันคือเก่านะครับ ตอนนี้จารย์หลอยสิเมือบ้านแล้วนะครับ เก็บเต็นท์ไว้นี่ละนะครับ สิเดินทางเมือบ้านนะครับ ไปหาเอาจิโปม หาปลาแดกส่งพี่น้องที่เพิ่นสั่งไว้ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งมาอีกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทักมาหาจารย์หลอยนะครับ เดี๋ยวสิเอาลงเบอร์โทรไว้ให้นำคือเก่านะครับ พี่น้อง ไปหาจิโปม เอาปลาแดกตอนปลาน้ำโขง เฮ้ เมือบ้านก่อนเด้อพ่อเอ้ย พี่พ่อแหลม พู้นแล้ว ใกล้ๆ มือพู้นแล้ว
เออ
ครับ ได้เสื้อใหม่ว่าสิ เอาห้อยไว้รถ มันจังสิบ่ยับซั่นเด้ เมื่อคืนนี่ก็ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจนะครับ เดี๋ยวห้อยไว้นี่ก่อนนะครับ รางวัลน้ำใจจากพี่สาว พ่อแหลมก็ได้คือกันเนาะพ่อเนาะ
ไปแน่ดอก
พี่สาวจากฮาวายนะครับ พี่แดงนะครับ คนที่เพิ่นอันว่าสิซื้องัวให้จารย์หลอยนั่นล่ะนะครับ พอบ่ได้งัวเพิ่นก็เลยอันเอาน้ำใจให้นะครับ โอ้ย ขอบพระคุณหลายๆ ครับ บ่เคยได้จักเทื่อนะครับ ครั้งแรกในชีวิตจารย์หลอยที่ได้มาลัยแบบนี้นะครับ พี่น้องครับ อีพ่อแหลมนี่
ไปเรื่อยๆ นะ
อีพ่อแหลมนี่เราก็ได้นำกัน ยายจืนก็ได้ ได้บ่หลายคนเนาะพ่อเนาะ ขึ้นเนาะ โอ้ย ได้ทั่วถึงอยู่ แต่ว่าเป็นบุญ เป็นจังบุญจังคุณนะครับ อันนี้คือพี่แดงฮาวายนะครับผม แล้วก็เสี่ยวฮัก เสี่ยวฮัก เสี่ยวแพง เสี่ยวน้ำนะครับ เสี่ยวน้ำก็ให้มาอีกนะครับ เสี่ยวน้ำนี่จากประเทศเดนมาร์กนะครับ โอ้ย น้ำตาสิไหลพี่น้องเอ้ย ดีอกดีใจนะครับ บ่เคยเป็นจังซี่จักเทื่ออาจารย์หลอยนะครับ หัวแต่สิได้นำเขานี่แหละพ่อเอ้ย เนาะ ตะกี้ก็ 100 200 400 500
ที่ไรล่ะบ่ได้
แม่นครับ อันนี้ก็พี่สายพินโคตรน้ำนะครับ หรือว่าพี่ติ้งนะครับ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้มาอีกนะครับ
ให้อยู่
อันนี้ก็เป็นแม่สวีเดน แม่ล่า แม่ล่าสวีเดนนะครับ อันนี้ก็ FC จากคนเลี้ยงช้างนะครับ อีพ่อแหลมกับหมานคือกันเมื่อคืนนี่ เอา เดี๋ยวสิเอาแนวแซ่บๆ มาต้อนเด้อพ่อเด้อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
คันมีอันไหนแซ่บๆ สิเอามาต้อนดอกนะครับ นำหามีดอีโต้แล้วว่าซั่น เดี๋ยวผมเอาของไปใส่รถไว้ก่อนเด้อพ่อเด้อ ครับ ครับ เดี๋ยวสิย่างกลับมาดอก เอาของไปไว้รถก่อนนะครับ สิเอาเมืออันเฮ็ดคลิปอยู่บ้าน ให้พี่น้องป้องปายทั้งบ้านเพิ่นบ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องบ้านจารย์หลอยก็สิเป็นบ้านนอกแหน่จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตามเห็นอยู่บ้านนั่นแหละพี่น้องนะครับ ไปให้เพิ่นชื่นชมนำนะครับ ให้เพิ่นดีอกดีใจนำนะครับ บ่ว่าสิเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณอาคุณน้าคุณลุงนะครับ หรือสิเป็นน้องเป็นนุ่งนะครับ ก็สิ <coughs> ไปเพิ่นชื่นชมนำ สิบ่ทันแกะวันเถาะนะครับ พอดีพี่น้องเอ้ย พอดีนะครับ คือจังบอสโจเพิ่นเว้านั่นล่ะ จารย์หลอยมาก็พอได้ค่างวดรถนะครับ ก็พอดีนะครับ เป็นจังบุญนะครับ ก็สิได้ค่างวดรถตื่มกันละบาดนี้นะครับ โอ้ย ขอบพระคุณอย่างหลายเด้อนะครับ พี่แดงฮาวายนะครับ เพื่อนน้ำ เสี่ยวน้ำ เสี่ยวน้ำ เสี่ยวฮัก เสี่ยวแพง เดี๋ยวของไปไว้รถก่อนพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะกลับมาหาอีพ่อแหลมครับ เอาของใส่รถเรียบร้อยครับพี่น้องครับบัดนี้ โอ้ย เหงื่อแตกเบิดล่ะ ฮ้อนๆ เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยก่อนออกเดินทาง อ้าว ปังปอน สวัสดีค่ะ ลุงหลอยจะกลับบ้านก่อน เดี๋ยวจะซื้อขนมมาฝากนะ เอาอะไรไหม เอาอะไรไหม ซื้อขนมมาฝากนะ
เอารถหุ่น
โอ้ย รถหุ่นว่าซั่นว่า <laughs> รถหุ่นว่าซั่นนะ คุณพ่อไปไหน คุณพ่อตื่นหรือยัง โอ้ คุณพ่อแกะเพลง โอ้ คุณพ่อขยันจังเลยนะ
ขยัน
เหรอ กินข้าวหรือยัง
กินแล้วค่ะ
โอ้ย จะเป็นเสียงคอย อีแม่คอย
กินแล้วก็โทรหาน้าตอง พ่อลืมของ
เหรอ
ลืมของเล่น
โทรหาน้าตอง นางเอกช่องน้าตองนี่ น้องปังปอน เดี๋ยวลุงหลอยกลับบ้าน เดี๋ยวลุงหลอยจะเอาของมาฝากนะ
ไม่กิน
ไม่กินได้ไง รู้หรือยังว่าอะไร
ไม่รู้
เออ ไม่รู้ก็ต้อง ถ้างั้นไม่เอามานะ
ฮะ
นั่น <laughs> โอเค บ๊ายบาย ไปเที่ยวอุบล ไปเที่ยวอุบลไหมคุณครู
โอ้ย เห็นไผกะชวนไปเบิด
อันนี้ความแฟนคลับ FC เหนียวแน่นตั้งแต่สมัยใดบ่ได้พี่น้องครับนี่ ตอนนี้คือไป
จะได้ไปด้วยอยู่
สมัยไหน
จะได้ไป
ไปกับแม่อะไรนะ แต่ก่อนไปกับแม่ปิยพรเมืองยโส
ตอนนี้ก็ไป
ตอนนี้ก็ไปใช่ไหม
แต่ว่าแม่
และล่าสุดมาหาแม่ติ๋มใช่ไหมเนี่ย
แม่นค่ะ อันฮู้จักกัน อ๋อ 2-3 ปีแล้ว
จ้า จ้า มาหาแม่ติ๋ม
มา
แม่อยู่ไหน
มาเล่นนำเพิ่นนี่ล่ะค่ะ
สิพาแม่ไปไสก็จังเห็นขนของขึ้นรถ
พ่อแม่อันกลับกรุงเทพฯแล้วค่ะ กลับ
เอาเหรอ
สายใหญ่
อ๋อ พี่สุก็ไปด้วย เพราะว่า
ใช่ค่ะ เพิ่นกลับกรุงเทพฯเมื่อกี้นะคะ
เพราะว่าจะไปอัดรายการเนาะ อัดรายการหม่ำโชว์ด้วยพี่สุ
แม่นค่ะ เพิ่นสิไปอัดรายการวันที่ 10
โอเค
จะได้ไปด้วยอยู่นี่
ใครไปด้วย
ใครไปด้วย
พูดแล้ว หนูก็ไปด้วย พูดแล้ว
ก็ไปสองคนเนาะ
ไปออกรายการหม่ำโชว์บ่
ขี่จักรยานไป
ไปรถโดยสารสิ
ไปหาอีพ่อแหลมก่อน
พ่อให้ไปอยู่แต่พ่อไม่ให้ไป
โอ้ย แม่บ้านเนาะ พ่อบ้านตื่นแล้วบ่ พ่อบ้านน่ะ พี่สมหมายผมตื่นหรือยัง เมื่อคืนหมานมาลัยเด้ เมื่อคืนได้เป็นหมื่นแล้วเด้ พี่สมหมายนะ โอ้ สุดยอด สุดยอด
ขอบคุณ
เอ้า อาจารย์เพิ่นเก็บเครื่องดนตรีเบิดบ่ครับนี่ เพราะว่าหลายวันเนาะ บางท่านก็กลับบ้าน บางท่านก็พักผ่อนนะครับ เอาว่ากันไปพี่น้องเอ๋ยนะครับ นี่คือบรรยากาศสดๆ ตอนเนี้ยนะครับ <laughs> เมื่อคืนนี่กะไลฟ์สดม่วนกุ๊บทิพย์ครับ สังทองเงาะป่านะครับ พี่โอพจนา พี่เอพจนานะครับผม พี่ชาญชัยวรรณศรีบอกครับ เมื่อคืนนี้ โอ้ พี่พรชัยวรรณศรี โอ้ย เห็นบ่ล่ะ ไปตัวทีบตัวแดนละปากก็ดีนะครับ พ้อกันอีกที่วันที่ 19 20 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ซื้อบัตรจองตั๋วไว้เลยแต่ตอนนี้พุ้นละนะครับ นะ เพจสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าเฟซบอสโจยมนินทร์นะครับ พี่น้องครับ ก็ซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะครับ โอ้ย พ่อเจ้าเมือเบิดตัวนี่ อาจารย์นักดนตรีเก็บของเบิดล่ะ
เมือเบิดแล้วบ่
ครับ เพิ่นเก็บเครื่องดนตรีมันหลายมื้อเนาะ ครับ มันหลายมื้อ เพิ่นก็เลยเก็บของ พุ่นละวันที่ 12 13 13 พุ่นละพ่อยังสิได้มา แล้วสิหาแนวแซ่บๆมาต้อนอีกดอก สิเขาไปเอาของป่าบ่ จิ
เขียด ใส่เขียดมาให้นะเว้ย พี่เขียดบ่
เขียดดิบนะบ่
เขียดดิบ
โอ้ มันสิบ่ตายติ เพิ่นสิมาฮอด แต่เขียดแห้งนี่ เขียดแห้งนี่ได้ จังได๋ก็ได้ เขียดแห้งหลายโพด เขียดอีโมแห้งน่ะ
ใส่เบ็ดแหม
โอ้ โอ้ย เขียดใส่เบ็ดวันนี้มันสิหา
เขียดกะปูน้อยก็ได้
กะปูน้อยๆนะ
กะปูน้อย มันก็มี ใส่เบ็ดนี่
มันก็มีแต่
มือซ้ำปืน
มันก็มีแต่ตัวใหญ่ซะแล้ว ก็สิมีแต่จิโปมนั่นแหละ บัดเอาจิโปมมาไม่น้อย บัดเราว่า <laughs> มันแพง เราบ่ให้ไปใส่เนาะ จิโปมมาฮอดก็เหย้าอีกบัดนี้ เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้ ตั้งแต่
เอานั่นละ
แต่ว่าปลาเข็งน้อยนี่ใส่บ่ได้ติ ปลาเข็งน้อยๆแหม
ได้ที่แต่ไม่
นี่อยู่นำพ่อโต้งไม่ปีบ่อึดนี่ บ่ต้องไปเอาไกลซะนะ
ที่
เออ ปลาเข็งน้อย ปลาอันนี้น้อยๆนี่ เดี๋ยวผมกลับมา เดี๋ยวผมสิไปเอาให้ก็ได้ เพราะว่าคันเอามาแต่พุ่นผมย้านมันเหย้า มันก็สิบ่ฟื้นอีก ปลาเข็งน้อยเนาะ
ดิ่ง
เดี๋ยวผมสิเข้าไปหาพ่อโต้งแม่ปีอยู่ก่อนสิเมือนี่ สิไปบอกเพิ่นอยู่ เพราะว่ายายเพ็ญ พี่เพ็ญอันเมืองพลเพิ่นอยากได้ปลาแดก อยากได้อีหยังอยู่ เพิ่นสิสั่งอยู่ ก็เลยสิไปเอาเบอร์นำแม่ยายปีอยู่นะครับ อ่ะ เดินทางเด้อพ่อเด้อ บัดนี้เด้อนะครับผม ครับ ขอบพระคุณอีพ่อหลายๆ
ปลอดภัย
มั่นยืน มั่นยืน มั่นยืน
ค่อยไป นะครับ ค่อยมา
ฝากคิดฮอดคิดถึงป๋ายื่นนำนี่เด้อ นะครับ ป๋ายื่นเพิ่นก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่อีกผู้หนึ่งนะครับ
นะผู้ดูแลเนี่ยแหละ
มีหยังแซ่บๆ เอามาให้อีพ่อแหลมโลด แล้วก็สิจัดการเรา <laughs> ไปพ่อออกเดินทางแล้วครับ ไปบอกยายจื้นก่อนบัดนี้นะครับ ครับพ่อครับ แล้วพ้อกันพุ้นละวันที่ 13 นะครับ เมือหาขายจิโปมขายปลาแดกให้พี่น้องก่อนนะครับ ผู้ใดอัน ครับพ่อ ครับ ฝากคนคิดฮอดไปฮอดเฒ่าแม่แน่ว่าซั่นอีพ่อว่านะครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับ มีโอกาสก็ไปเยี่ยมไปยามเล่นนำกันนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็มันบ่ได้เดินทางเนาะพี่น้องเนาะ หมอลำเฮาก็บ่ได้เล่น บ่ได้ทำการแสดงก็เลยนะครับ ได้อยู่แต่กับที่จังซี่ล่ะนะครับ แต่ก็ฮักหอมกันคือเก่า ฮักแพงกันคือเก่าพี่น้องเอ๋ยนะครับ เฮ้ย แม่ยายหนุ่ยนอนละบ่ พักผ่อน อ่ะ บ่รบกวนเพิ่นดอกนะครับ เต้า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  เมือบ้านก็ได้เด้อ
เอา เดินทางปลอดภัย
ครับผม
มีความสุข
เดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆมาต้อนดอก
จ้า
ครับ เดี๋ยวมีแนวแซ่บๆเดี๋ยวมาต้อนนะครับ สิเมือหาขายจิโปมขายปลาแดกอีกก่อนพี่น้อง เพิ่นสิสั่งมา คือว่าสิหลายเติบอยู่ดอกที่ อาบน้ำบ่ คือจังได๋อาบแล้ว
อาบน้ำซักผ้าแล้วก็ ป๊าด อาบน้ำแล้วก็ว่าสิหาเบิ่งแนวลงท้องคือกันได้ตรวจเบิ่งโทรศัพท์
ครับ ครับ
ผม เพราะว่าปิดเสียงไว้แต่เมื่อคืนนี่
ของผมก็ขนใส่ตะกร้าแล้วเมือมาซักอยู่บ้านพุ่นละ
ซักแล้ววันหนึ่งน่ะ
ครับ ครับ ไป เดี๋ยวออกเดินทางก่อนได้ครับ ครับผม นะครับ เดี๋ยวจังได๋พ้อกันพุ่นละ 12 13 มันได้เนาะ ครับ เดี๋ยวหาแนวแซ่บๆมาต้อนมาฝากกันคือเก่า กลับบ้านแล้วเด้อแม่ยายหนุ่ยเด้อ แม่ยายหนุ่ยลาวหลับ <laughs> ครับ ป่ะ บาดนี้พี่น้องไปหาพ่อโต้งแม่ปีแล้วก็เมือนะครับ ขออนุญาตคลิปนี้สียาวๆ หน่อยจักหน่อยนะครับ ไปหาพ่อโต้งแม่ปีต่อพี่น้องครับ เอา เดี๋ยวพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า เอา มาแวะเฮือนพ่อโต้งแม่ปีจักหน่อยก่อนพี่น้อง บาดนี้ โอ้ ไปยามโต้งยามหยังอยู่บ่พ่อ
ยามอยู่
พ่อใหญ่แหลมว่าอยากได้ปลาเข็งน้อยว่าซั่น
เอาไปหยัง
เพิ่นสิไปใส่เบ็ด โอ้ เพราะว่าพุ้นล่ะผมมาแต่บ้านล่ะไปอุบลมาก่อนซั่นดอกว่า ก็เลยว่าเดี๋ยวจังสิมักอันเอานำเทื่อมีปลาเข็งหลายโพด
อาจารย์นี่เด้
ครับ
หลาย
เพิ่นสิไปใส่เบ็ด โอ้ ผมสิมาพุ้นล่ะวันที่ 13 พุ้นล่ะนะครับ
เอ้า เซาอันไล่แล้วบ่ เซาไล่อีกแล้วบ่
ไล่อีกวันที่ 19 20
แม่ไปบ้านเราโพ
โอ้ เอาบ่เป็นหยังซั่นน่ะ
ไปบ้านเราโพอยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวสิหาแนวแซ่บๆ มาต้อนอีก
ปลาเข็งหลายโพดแล้ว
ครับ
เอาไปให้เราอยู่นี่บ่
บ่ บ่ เพิ่นว่าอันกลับมาแต่บ้านอุบลพุ้นล่ะ
โอ้ติ
ครับ เพราะว่าผมมันสิเมือบ้านเพิ่น เพิ่นอยากได้อันเขียดน้อย อยากได้อิหยังมาใส่เบ็ด เพิ่นว่า โอ้ย ปลาเข็งใส่ได้บ่พ่อซั่นดอก โอ้ย ปลาเข็งก็ได้ เพิ่นว่า โอ้ย สิไปขอนำพ่อโต้งให้ซั่นดอกว่า นะครับ
โอ้ ห่วยเด้อ เขาเจ้าก็ใส่ได้อยู่
ครับ ครับ เดี๋ยวสิอันมาเอานำดอกพุ้นละ กลับมาพุ้นละ แม่น เพิ่นว่าอยากให้ผมเอามาแต่บ้านล่ะ ผมย้านมันเหงา มันตายก่อนน่ะนะ
ตายก่อน
ครับ เขียดเนาะ เขียดน้อยเนาะ เขียดอีโม่เนาะ
แม่นอยู่นี่ก็ ครับ พอได้อยู่นี่
ครับ เอาฝากบอกอีแม่หน่อยเด้อ สิได้เมือบ้านก่อน จังสิเอาแนวแซ่บๆ มาต้อน ครับพ่อครับ สวัสดีครับ
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็
เฮ็ดหยัง
ไปคาดสวน
โอ้
เอารถออกไป
เกี่ยวข้าวอย่าลืมเด้อล่ะเด้อ
บ่ลืม บ่ลืม
พี่เล็ก พี่เล็ก พี่ดอม พี่เล็ก พี่ดอมว่าอันคันเกี่ยวข้าวมื้อใดก็บอกเด้อ สิซอยค่าน้ำมูกน้ำมัน ค่าน้ำมันคน ค่าน้ำมัน <laughs> พ่อเอา เดี๋ยวผมเดินทางแล้วครับ มันสิค่ำ
เดินทางปลอดภัย
ครับผม ครับ สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ ไปพี่น้อง บาดนี้เฮานะครับ เดี๋ยวจังพ้อกันใหม่พุ้นละ วันที่ 13 พุ้นละ จะสิได้โง่ขึ้นมา แม่ปีบ่อยู่ แม่ปีเพิ่นไปบ้านเราโพว่าซั่น อีพ่อว่า เอ้า เดี๋ยวจังไดจังว่ากันนะครับ เดี๋ยวสิทักมาเอาเบอร์โทรนำเพิ่นนะครับ สำหรับพี่เพ็ญ หรือคันพี่เพ็ญเบิ่งคลิปผมอยู่กะนะครับ ทักหาผมก็ได้เรื่อยเด้อ สำหรับเพิ่นอยากได้ปลาแดกหลายๆ ปุกนะครับ ปลาแดกตอนปลาน้ำโขงกะละกะจิโปมนะครับ ให้ทักหาผมก็ได้นะครับ นะ อ้าว ไปเดินทางพี่น้องครับ สวยแล้ว บ๊ายบาย พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ อยู่บ้านพุ้นละพี่น้อง